ทุกคนเห็นบ่ ทุกคนมาเบิ่ง อันนี้ต้นอีหยังฮู้บ่ เบี้ยน้อยเต็มเลยค่ะ แม่นเบิดเลย อันนี้เป็นนั่นป่าหม่องเขาเจ้าให้คนมานั่งเด้ แต่บ่มีคนเข้าดอกค่ะ มันรก นี่เห็นบ่ สิให้เพื่อนๆเบิ่ง อันนี้ผักชีล้อมเด้อทุกคน นี่เห็นบ่ เวลากินเขาก็กินช่วงนี้ล่ะ กินอ่อนๆนี่ กลิ่นเขาสิหอมมาก ผักชีล้อม นี่เห็นบ่ อ่อนแฮงๆ ใบเหลี่ยมๆจั่งซี้ล่ะทุกคน นี่เห็นบ่ เนี่ย นี่ต้นรากเขาจะอย่างนี้ นี่กำลังพอกินเลยทุกคนเห็นบ่ อ่อนๆ นี่ ถ้าต้นเขาใหญ่กว่านี้ก็สิใหญ่อยู่ แต่ระวังต้นอันนี้เขาเอิ้นหมามุ่ยฝรั่ง ตำมือนี่ป๊าบเลยค่ะ ถืกนิ้วก้อยเมื่อกี้ อันนี้เขาเรียกว่าหมามุ่ยฝรั่ง อันนี้เป็นป่าผักชีล้อมค่ะทุกคน เห็นไหม เขาจะกินอ่อนๆอย่างนี้ แต่อันนี้มันเพิ่งเกิดใหม่ มันก็เลยเป็นเบี้ยอ่อนๆอยู่ค่ะ บ่ทันได้ใหญ่เนาะ เห็นบ่ มีแต่แนวเดียว นี่ทุกคน หลายแฮงนี่เห็นบ่ กินได้นะจ๊ะ ถ้าต้นใหญ่กว่านี้เขาสิต้นใหญ่ขึ้นหลายเท่าอยู่ค่ะ นี่เห็นบ่ มีแต่แนวเดียวค่ะทุกคน แต่แม่เหมียวบ่ได้เก็บไปเด้อจ้ะ มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ช่วงนี้ใบไม้กำลังแตก เห็นบ่ เขากำลังผลิดอก เห็นชัดบ่ทุกคน เขากำลังแตกดอก ดอกอ่อนๆ ยอดอ่อนๆจ้ะทุกคน บรรยากาศเสียงธรรมชาติ อ่อนๆเลยนี่เห็นบ่ หลายแฮง แต่กินก็บ่เบิดดอกค่ะทุกคน มันหลายต่อหลาย นี่ หอมแฮง แค่เด็ดนี่ก็หอมแล้ว อันนี้อ่อนๆเลยนี่ เวลาเด็ดเขาก็สิเด็ด ถ้ามันต้นใหญ่เนาะ เวลาเด็ดเขาก็สิเด็ดเอาแต่ต้นที่มันๆจั่งซี้ มีใบมันๆจั่งซี้ ถ้าใบแห้งๆ ใบหน้าบ่มันจั่งซี้ มันก็แก่แล้วเนาะทุกคน นี่ก็สิประมาณนี้ นี่ กินได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมามุ่ยเด้อทุกคน ไปต่อยบ่ได้ แต่ว่าแม่เหมียวชอบเอาไปลวกกิน ใส่ถุงมือดีๆ แล้วก็เอาไม้หนีบเอา มันปักมือ เวลาเราเก็บ มันก็สิเก็บยากกว่าจักหน่อย ต้องใส่ถุงมือค่ะทุกคน หมามุ่ยฝรั่ง เป็นยาเด้อค่ะ เป็นยาดีต่อสุขภาพ หลายแฮง